ในสภาพทุกข์ว่าเป็นสุข นี่ทุกเขสุขขัง ก็ไปหลงว่าสภาพทุกข์ว่าเป็นสุขเนี่ยตาดีขึ้น ตาดีขึ้นก็จะเห็นอันนี้แต่กิเลสก็จะหลอกนะวิปลาสมันจะหลอกว่าทุกข์นั้นเป็นสุขมันหลอกเหมือนไหม เหมือนได้กินอร่อยสมใจได้เหตุการณ์ดีๆสมใจแล้วรู้สึกเป็นสุขเหมือนไหมเหมือนสุขไหมเหมือนเลย วิปลาสได้ไหม เหมือนเลยแต่ถ้าจริงๆสุขหรือทุกข์ ทุกข์ แท้ที่จริงพระเจ้าตรัสว่ามันคือทุกข์ที่บรรเทาชั่วคราวเหมือนได้เกาขี้กลากบวกวิบากร้ายไม่สิ้นสุด แท้ที่จริงคือทุกข์จากความอยากอยากมากๆมากๆแล้วทุกข์มากๆพอได้สมใจลดทุกข์ชั่วคราวดีใจแวบหนึ่งแล้วละลายไปก็บวกวิบากร้ายไม่สิ้นสุด เพราะมันกลัวจะไม่ได้สมใจทำให้ใจเป็นทุกข์กายเจ็บป่วยทำชั่วได้ทุกเรื่องเหนี่ยวนำคนอื่นเป็นตามชั่วกัปชั่วกัลป์เลย โอ้โหถ้าพระเจ้าไม่บอกพระโพธิสัตว์ไม่บอกอาจารย์ก็คิดไม่ออก เป็นวิบากร้ายชั่วกัปชั่วกัลป์เลย ถ้าได้จริงไม่ใช่สุขมันเป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์ แต่มันหลอกเหมือนสุขเลย นี่แหละวิปลาส คนวิปลาสเยอะไหม ทั้งโลกเลยเคยวิปลาสไหม เคยเลยเนาะโอ้โห คนบ้า คนบ้ายอมรับด้วย ทุกคนนั่นแหละเหมือนกันหมดแหละไม่เว้นพระเจ้าทุกพระองค์นะปางที่ยังไม่รู้ธรรมะก็เหมือนกันหมดแหละ ไม่เว้นพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ โดนเหมือนกันหมดแหละปางที่ยัง ไม่รู้ธรรมะเหมือนกันหมด นะปุถุชนอะไรเหมือนกันหมดคนสัตว์ ก็จะบ้าอย่างเงี้ย บ้าเป็นเรื่องๆไป นะ มันก็ต้องล้างความบ้าออกเนี่ย แล้วมันจะไปออกยังไงคนไม่ได้ฟังธรรมเนี่ยจะออกยังไงมันเหมือนจริงอย่างเงี้ย เหมือนจริงเลยสุขจริงเลยแต่ผลคือทุกข์ ผลคือทุกข์ กลัวจะไม่ได้สมใจแล้วก็ทุกข์ใจทุกข์กายเกิดเรื่องร้ายทั้งมวลต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์ ผลคือทุกข์ เนี่ย เห็นว่าสภาพทุกข์นี่เป็นสุข ทุกเขสุขขัง ทุกข์แท้ๆเลยก็หลงว่าเป็นสุข จะไม่หลงยังไงมันก็สร้างอาการเหมือนจริงเลย คนไม่ตาดีจะเห็นเหรอ คนตาไม่ดีไม่มีทางเห็นได้เลย นี่แหละความวิปลาสในโลก วิปลาสจริงๆเลยน่าสงสารโอ้โหทุกชั่วกัปชั่วกัลป์ต่อตนเองและผู้อื่น นะ ตลอดกาลนานเลย เป็นวิบากร้ายไม่สิ้นสุดเลย แต่คนก็ไม่เห็น นี่ไปเห็นทุกข์ว่าเป็นสุข เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงตรัสว่า คนจะพ้นทุกข์นี่เห็นความไม่เที่ยงว่าไม่เที่ยงเห็นสิ่งที่เป็นทุกข์ ว่าเป็นทุกข์ เห็นทุกข์ในสุข ท่านก็พูดซ้อนเข้าไปอีกทีว่าคนจะพ้นทุกข์นี่จะเห็นทุกข์ในสุข ไอ้ที่เขาหลอกว่าสุขนะแต่ตาคนตาดีจะเห็นว่านี่ไม่ใช่สุขนี่เป็นทุกข์ นี่ไม่ใช่สุขนี่เป็นทุกข์ ตาดีเห็นโอ้โหสุดยอดตาจริงๆนะจึงจะเห็นนะตาไม่ดีไม่เห็นนะจะบอกให้ตาไม่ดีไม่เห็น หรืออย่างยกตัวอย่างอ่ะจริงๆอ่ะนะ แต่อันนี้มันไม่ใช่กิเลสแต่อันนี้มันเป็นความรู้สึกทั่วไปเช่นคนปวดหัวคนปวดท้องคนไม่สบายทางกายแบบไหนก็แล้วแต่คันเจ็บแสบอะไรก็แล้วแต่ พอหายจากอาการไม่สบาย อาการไม่สบายในสุขหรือทุกข์ ทุกข์ใช่ไหมพอหายอาการนั้นจะรู้สึกยังไงรู้สึกสุขเลยใช่ไหมแท้ที่จริงสุขหรือทุกข์ลดลง แท้ที่จริงทุกข์ลดลง จริงๆไม่ใช่สุขหรอกแค่ทุกข์ลดลง เท่านั้นเองทุกข์ลดลงแล้วเราก็ดีใจสบายใจใช่ไหมแต่มันไม่ใช่กิเลสมันเป็นเรื่องของร่างกาย เรื่องของร่างกาย นี่เปรียบเทียบให้เห็นนะแท้ที่จริงมันไม่ใช่สุขแค่ทุกข์คุณลดลงใช่ไหมคุณลดลงสู่ความไม่ทุกข์ใช่ไหมความไม่ทุกข์คุณก็สบายใช่ไหมนั่นแหละ ก็ลดลงสู่ความไม่ทุกข์สู่ความสบาย เท่านั้นเอง ก็ดีมันก็ไม่ใช่ไม่ดีถ้าสบายอันนี้พอถ้ามันสบายอันนี้ไปมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรใช่ไหมเป็นโทษอะไรไหมที่ร่างกายสบาย ไม่ได้เป็นโทษอะไรแต่ไอ้กิเลสความอยากความอยาก ความอยากทุกข์จากอยากอยากอยากแล้วพอได้สมใจแล้วลดลง ก็หายทุกข์เหมือนกัน เป็นประโยชน์ไหม เป็นประโยชน์ไหม ฮะ หายทุกข์แล้วรู้สึกสุขโอ้แวไปแล้วก็ละลายไป เสร็จแล้วบวกวิบากร้ายไม่สิ้นสุดเป็นประโยชน์ไหม ไม่เลยไม่ได้เป็นประโยชน์เลย อันนี้มันมี side effect มันมี side effect รู้จัก side effect ไหม side effect ของยาผลข้างเคียง <laughs> ผลข้างเคียงของยาพูดภาษาอังกฤษบ้างแหมเรียนภาษาอังกฤษ <laughs> นะถ้ายาเนี่ยภาษาหมอเขา ผลข้างเคียงของการรักษาเนี่ยหรือของยาของการรักษาเขาเรียกว่า side effect นะมันเป็นผลข้างเคียงที่ไม่ดีผลสืบเนื่องที่ไม่ดี มันคนละอันกับปวดหัวแล้วหายปวดหัวมันก็ดีหายปวดหัวมันดีมันไม่มีปัญหาหรอก นะ แต่ไอ้กิเลสนี่นะอยากแล้วก็ลดความอยากชั่วคราว มันก็สบายก็ดีใจแวบหนึ่งมันบวกวิบากร้ายไม่สิ้นสุด เท่านี้ก็แย่แล้วถ้ามันโตขึ้นกว่าเดิมอีกคราวหน้าอยากใหญ่กว่าเดิมอีกทุกแรงกว่าเดิมอีกได้สมใจมันก็ลดทุกชั่วคราวดีใจแวบหนึ่งบวกวิบากร้ายไม่สิ้นสุดอีกไม่มีวันรู้จบเลยทีนี้มีแต่กิเลสใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็แตกเป็นเรื่องอื่นไป ตกลงมันเป็นประโยชน์ไหม ไม่เป็นประโยชน์เลยมันเป็นโทษ นี่คือมันเป็นโทษไม่ได้เป็นประโยชน์เลยมันคนละอย่างกับที่โรคอาการไม่สบายทางกายลดลง อาการไม่สบายทางกายลดลงถ้าลดลงแล้วก็เอาก็สบายดีก็ไม่มีปัญหามันไม่ได้มีวิบากตามมาในเรื่องนั้นแต่เปรียบเทียบให้เห็นว่าแท้ที่จริงมันไม่ใช่สุข แท้ที่จริงแม้แต่อาการไม่สบายลดลงมันก็ไม่ใช่สุข มันแค่ไม่ทุกข์ แต่ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรถ้าไม่ทุกข์ก็เลยเรียกว่าสุข สภาวะมันจริงๆมันคือมันไม่ทุกข์ มันไม่ทุกข์นั่นแหละมันก็สุขกันแหละ <laughs> ก็สมมุติเรียกว่ามันสุข แท้ที่จริงมันไม่ทุกข์ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าสุขมันไม่มีหรอกมันมีแค่ไม่ทุกข์นั่นแหละ ก็ไม่ทุกข์นั่นแหละมันสุขที่สุดแล้วล่ะท่านก็ว่างั้นนะ ไม่ทุกข์มันก็สุขที่สุดแล้วล่ะมันอันเดียวกันนั่นแหละคุณจะเรียกภาษาอะไรก็เรียก แต่มันไม่ได้มีสุขอะไรกว่านั้นหรอกมันไม่ทุกข์ ท่านจึงตรัสว่าทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไป อย่างร่างกายหรือเหตุการณ์เวลามันไม่มีเรื่องร้ายไม่มีโรคไม่มีเรื่องร้ายมันก็สบายดีใช่ไหมมันก็ไม่ทุกข์ใช่ไหมมันก็สบายดี ก็นั่นแหละก็คือไม่ทุกข์แต่จริงๆก็คือไม่ทุกข์หรือจะเรียกว่าสุขก็ได้มันสุขสบายดี จิตใจก็เนี่ยจิตใจถ้าแบบกิเลสก็ ทุกข์ลดลงชั่วคราว มันไม่ได้ยั่งยืนลดลงชั่วคราวเหมือนได้เกาขี้กาก บวกวิบากร้ายไม่สิ้นสุด ถ้าเป็นจิตใจแบบกิเลส แต่ถ้าเราทำลายกิเลสได้เปี้ยงเป็นไงจบเลย ทำลายมันได้มีปัญญาพิจารณาไตรลักษณ์รู้ความจริงมันหมดเลยว่ามันลีลานี่มันเป็นอย่างนี้ แกเป็นอย่างนี้แกหลอกข้าอย่างนี้แท้จริงแกไม่เที่ยงอย่างนี้แล้วแกจริงๆก็ไม่ใช่ทุกข์ด้วย มันแค่ มันไม่ใช่สุขด้วยแค่ทุกข์ลดลงชั่วคราว ใช่ไหมเหมือนได้เกาขี้เรื้อนขี้กากบวกวิบากร้ายไม่สิ้นสุดแล้วก็อยากใหม่ บวกวิบากร้ายใหม่ไม่รู้จบไม่รู้สิ้น อยู่อย่างเงี้ยชั่วกับชั่วกันแล้วเห็นชัดแจ่มแจ้งแดงแจ๋เลยโอ้โหไม่สงสัยเลย เนี่ยถ้าได้พบสัตบุรุษก็ผู้ตาดีจะแจกแจงได้หมดเลยว่านี่มันหลอกอยู่อย่างนี้มันซ่อนอันนี้ไว้ตรงนี้มันซ่อนอันนี้ไว้ตรงนี้มันออกลีลาอย่างนี้อย่างเงี้ยสัตบุรุษจะเห็นหมดนั่นแหละ มันหลอกให้โง่เลย ไม่ต้องมาหลอกให้โง่หรอกหลอกเราเท่าไหร่เรายิ่งฉลาดเท่านั้นรู้หมด <laughs> กิเลสไม่กล้ามาเสร็จมันโอ้ มาเสร็จถูกเปลี่ยนเป็นพุทธะหมดเลย มาเท่าไหร่ก็ถูกเปลี่ยนเป็นพุทธะหมด <laughs> เราก็ได้พลังพุทธะเพียบเลย อย่างเงี้ยเป็นต้น เอาล่ะแต่คนเขาก็จะวิปลาสนะเอามาดูข้อนี้ข้อตกลงข้อที่หนึ่งเนี่ยคนจะวิปลาสว่าในสภาพไม่เที่ยงคือสุขปลอมนะมันไม่เที่ยงเขาก็จะหลงว่ามันเที่ยง นะอันนี้เจนิจจังไม่ต้องนับเลยอย่างอื่นๆว่าเที่ยงโอ้โหได้อำนาจวาสนาเที่ยงเที่ยงเที่ยงโอ้โหได้ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้เที่ยงโอ้ย ไอ้พวกนั้นมันยิ่งหลงเข้าไปใหญ่เลยไอ้หยาบหยาบอย่างเงี้ยมัน ไม่ต้องไปหลงบอกอกุศลมาเมื่อไหร่ก็เปี้ยงเข้าไปหลุดเลยแหละ อกุศลมามันก็หลุดเลยแหละถ้ากุศลมามันก็เอาว่ากันไป นะ มันก็พอเป็นพอไป นี่แหละเอาเน้นไปที่ปรมัตถ์เลยเนี่ยสุขปลอม สุขปลอมนี่ไม่เที่ยงมันก็หลงว่าเที่ยงเนี่ยสุขปลอมเนี่ย ถ้าได้จริงมันไม่เที่ยงแต่มันก็จะหลอกเราว่าเที่ยงเที่ยง โหได้นี่สุขยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ยั่งยืน แต่ถ้าได้จริงไม่เที่ยงแวบเดียวหมด